สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ในแต่ละกลุ่ม เพราะชอบ
ที่โรงแรมบุรีศรีภูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดอบรมโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่นหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่กลุ่มเป้าหมายสามจังหวัดได้แก่จังหวัดสงขลาพัทลุงและจังหวัดสตูลรวมหนึ่งร้อยยี่สิบคนประกอบด้วยผู้แทนจากภาคราชการภาคประชาชนภาคเอกชนและภาควิชาการรวมทั้งสื่อมวลชนโดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวให้การต้อนรับและนายพีรพจน์รัตนมาลีรองเลขาธิการวุฒิสภาได้กล่าวเปิดการอบรมการอบรมดังกล่าวมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งภาคประชาชนกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาซึ่งจะนำผลที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ไปเผยแพร่ขยายผลยังชุมชนในท้องถิ่นของตนเองต่อไปกระบวนการจัดอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการบรรยายการอภิปรายและการเสวนาในหัวข้อเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบงานของรัฐสภาบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาความคาดหวังของสังคมต่อบทบาทการทำงานของวุฒิสภาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติหรือกฎหมายที่น่าสนใจการเสวนาในหัวข้อบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการส่งเสริมประชาธิปไตยในพื้นที่โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ต่างๆของผู้เข้ารับการอบรมและในวันสุดท้ายของการอบรมก็ได้มีการมอบสัมฤทธิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมในครั้งนี้ด้วย
นางสาววลัย
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า